พลิกดูคดีโกง ตัดสิทธิเลือกตั้ง สว.สมชาย เล่งหลัก ทุจริตเลือกตั้งปี 2566 จบชีวิตการเมือง 23 กันยายน 2567 ศาลฎีกามีคำสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของนายสมชาย เล่งหลัก สมาชิกวุฒิสภาและอดีตผู้สมัครสสภูมิใจไทย คดีทุจริตเลือกตั้งเมื่อปี 2566 จากกรณีคณะกรรมการเลือกตั้งกล่าวหาว่าสนับสนุนรู้เห็นเป็นใจให้บุคคลจัดเตรียมเงินเพื่อแจกจ่ายให้แก่ผู้มีสิทธิเลือกตั้งศาลระบุในคำพิพากษาสรุปได้ว่าจากพยานหลักฐานเชื่อได้ว่าผู้ถูกจับกุมคือนายวินัยบัวทองพร้อมของกลางเป็นรายชื่อและหมายเลขโทรศัพท์ของบุคคลในพื้นที่หลายตำบลในจังหวัดสงขลาและเงินจำนวน 100,000 บาทรวมถึงรถของพันตำรวจเอกถวัลย์ นคราวงศ์เป็นของกลางและมีการติดต่อกันระหว่างพันตำรวจเอกถวัลย์และนายสมชายทางโทรศัพท์มีการพบปะเพื่อเตรียมการนำเงินไปให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจูงใจให้ลงคะแนนกับนายสมชายนอกจากนั้นศาลยังเห็นว่าคำคัดค้านของนายสมชายเป็นการกล่าวอ้างลอยๆว่าพยานหลักฐานที่ใช้กล่าวหาได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายในชั้นไต่สวนคู่ความแถลงรับข้อเท็จจริงอีกทั้งไม่ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่อ้างว่าทำการคุกคามตนเองด้วยจึงไม่มีน้ำหนักให้รับฟังศาลจึงเห็นว่าจากพยานหลักฐานเชื่อได้ว่าผู้คัดค้านเป็นผู้ก่อสนับสนุนหรือรู้เห็นเป็นใจให้พันตำรวจเอกถวัลย์เตรียมทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใดที่คำนวณเป็นเงินได้แก่ผู้มีสิทธิรับเลือกตั้งเพื่อจูงใจลงคะแนนให้แก่นายสมชายซึ่งเป็นการทุจริตในการเลือกตั้ง
โดยขณะนี้ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องของกกต.ไว้พิจารณาแล้วและมีคำสั่งให้นายสมชายหยุดปฏิบัติหน้าที่สว.นี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างโกงไม่ติดคุกก็หมดอนาคตทางการเมือง